ขออนุญาตนะครับ
ครับผมธนารักษ์ ผู้ว่าการรถไฟ เปล่า
ที่เราเคยมาดูกันแล้วปี
ครับผม ขออนุญาต คร่าวๆนะฮะท่านนายกครับ ปูนซีเมนต์นะครับก็ท่านนายกจะเห็นว่าภาพเดิมเนี่ยนะครับก็พื้นที่60ไร่เนี่ยมันมีที่เป็นพื้นที่แห้งเนี่ยประมาณสักแค่5ไร่นั่นเองเราก็ ถมที่เพิ่มเพื่อให้มีพื้นที่ที่แห้งมากขึ้นก็จะมีพื้นที่ที่สามารถที่จะที่บนบกทั้งหมดเนี่ย10ไร่ อันที่2ก็คือว่าตอนนี้เรา พวกนี้ก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ ใช่ครับจะย้ายมาทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับผม ครับ ใช่ครับ
วันนี้ไม่เข้ามาคือหมายความ
สุดท้ายจะย้ายมาอยู่นะครับผม
ทั้งหมด 1,700 เมตรนะครับแต่ส่วนที่เป็นบึงที่เราใช้ก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ 700 เมตร
บ้านหลังนึงอยู่กันหลายคนไหม
ประมาณ 4-6 ครับเฉลี่ยประมาณ 5 ครับการทำเตรียมการทำ MOU นะครับกับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทอยู่นะครับ ความแข็งแรงความแข็งแรงดีกว่า ราคาถูกลงครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราใช้แผ่นเศษพลาสติกซึ่งไม่สามารถนำไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกแล้ว
นะคะ 5 4 3 2 1 นี่คือถนนแห่งความยั่งยืนของพวกเราชาวบึงบางซื่อทุกคนนะคะ
เป็นชุมชนในซอยที่ชุมชนได้ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยแล้วนะครับ
มากันเลยสร้าง
ครับ48ก็อยู่อาศัยได้สบายครับ
ลูกชายเป็นอะไรเนี่ย
ลูกชายเป็นทหารเกณฑ์ค่ะ ค่ะตอนนี้ปลดแล้วค่ะ
ปลดแล้วใช่ไหม มีระเบียบวินัยดีเนาะ ทุกอย่างต้องไปหาสิ่งที่ของเราแหละก็ดูแลแม่พ่อ เขาอยู่วันนี้ป่ะ เอาคุณแม่มาอยู่ด้วย
ค่ะ
เอ้ย
นี่เป็นยาย
คุณยายแล้ว ก็เหมือนกับเราเรียกเลี้ยงพ่อแม่มาแหละผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
หญิงค่ะ
ผู้หญิงว่าไงลูก เฮ้ย โชคดีนะเกิดมามีบ้านใหม่เลยนะเนี่ย อาแล้ว นอนดีป่ะ ก็สะดวกดีเพราะ
พี่น้องมาลูกสาวก่อน ตรงนู้นขายดีกว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคน
ก็คือตัว
หน้าพอ
ชาวบ้านคนที่
เข้าสู่ปกติแล้ว
รับผิดชอบประมาณ
ขายหมด
ก็พอจะขอรับโครงการ
อนุญาตมองกล้องนะครับ1 2 3ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
สำหรับ61นะครับ
ดีนะ อย่าขายแพงนะ
รูปแบบของทาวน์เฮาส์ก็จะคำนึงถึงสภาพการอยู่อาศัยนะครับ
นิดหน่อยขายในถูกๆนิด
ยกอย่างเช่นอันนี้เขาคัด บางช่วง8 เมตรแต่ว่าช่วงเฉลี่ยก็6 เมตร
นี่ผมเป็นแบบนี้ไม่ไหว มาถ่ายรูปเป็นเกียรติหน่อยเดี๋ยวไป
สองสาม ครับขอบคุณมากครับขยับ
ถ่ายรูปไหมครับ เอามาถ่ายรูปเลยนะฮะโทรศัพท์มา จะรู้มาลงมา
แม่มาด้วยแม่ถ่ายด้วยกันเลยครับทีเดียวเลยแม่ขึ้นมา
นั่งลงกันนะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะขอโทษขอโทษขอโทษ
แม่มามือลงแม่มือ
คือสำหรับใช้ในเป็นปุ๋ยสำหรับแปลงผัก เราจะเรียกว่าแปลงผักอินทรีย์ส่วนที่เหลือก็ ไปขาย
ดูในรูปเลย
ก็ขออนุญาตให้ชุมชนนะฮะ ลุงจ่อยนะครับลุงจ่อยจะนำมาอธิบายนะครับ
ตรงนี้ก็ จะอธิบายเรื่อง
ปุ๋ยก็มาจากปุ๋ยอินทรีย์ที่เมื่อกี้ลุงจ่อยพูดถึง
หนึ่งสองสาม
ครับกล้องนี้นะเด็กๆยิ้มนะหนึ่งสองสาม
ลงมาผ่านนี่ครับผ่านนะ ผ่านอย่างนี้ครับจากนี้ไปแล้วก็บำบัดไปเรื่อยๆครับ ครับ ยืนยันครับ
หรือประชาสังคมก็คือภาคเอกชนมูลนิธิอันนี้นะครับและรอที่ 4 ความมุ่งมั่นของรัฐบาลถ้า4รอครบเราสามารถเดินหน้าได้ตลอดครับท่านครับ
น้ำที่ออก จะได้รับการบำบัดก่อนครับ